สวัสดีเจ้า ป้อแม่ปี้น้องอาวอาตังหลาย แล้วก็เปื้อนญิงเปื้อนจายทุกคนนะเจ้า ต๋อนนี้ก็ได้มาอยู่ตี้ถนนคนเดินนะคะ ตี้จังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า ขออนุญาตใจ๊ภาษากำเมืองเนาะวันนี้นะ เมินๆ ไหนได้มาเจียงใหม่กำเนาะ เอา ต๋อนนี้ได้อยู่ถนนคนเดินแล้ววันอาทิตย์เนาะ เพื่อหื้อบ่เป๋นก๋านเสียเวลาก็ขอเอาบรรยากาศมาฝากกู้คนนะเจ้า เจ้า อันนี้ก็คือถนนตี้ติดกับวัดสะดือเมืองเจ้า วัดสะดือเมืองหรืออินทขิลนะเจ้า วันนี้แอดมินบ่ค่อยมีแฮงเนาะ ไปกู้ตี้กู้ตาง แล้วก็แอดมินก็อันไปว่ายน้ำ เสร็จแล้วก็ปากู้ผู้กู้คนมาแอ่วถนนคนเดินเจียงใหม่ สุมมาเต๊อะป้อแม่ปี้น้อง คือแอดมินก็บ่ไหวเนาะ แต่ก็พยายามจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากหื้อตังป้อแม่ปี้น้องคนแก่คนเฒ่าตี้เปิ้นบ่ได้มาตังเจียงใหม่เนาะ จะใดก็ผ่อกอยกั๋นนะเจ้าว่าถนนคนเดินเจียงใหม่เปิ้นมีหยังหื้อเฮาได้ชื่นชมช้อปปิ้งกั๋นอี้นะ แต่ก่อนนี้เดินม่วนๆ แต่บ่าเดี่ยวนี้มันก็ห่างหายกั๋นไปเนาะ ก็ลองดูเจ้า ชอบอาหารอย่างแปลกๆ ตี้เซาะหากิ๋นแถวบ้านเมืองเฮาบ่ได้ มันก็จะมีมา เปิ้นจะมีมาขายแถวนี้อี้นะ เจ้า เสื้อผ้าเมืองอี้นะ กระเป๋าอี้นะ กระเป๋าแบบถุงปุ๋ยอี้เนาะ เพราะนะ มีหมดเจ้า ถุงกระสอบข้าวสารนะ มาแป๋งกระเป๋าเนาะ เปิ้นฮ้องว่าลดโลกร้อน อาหารก๋านกิ๋นเซาะง่ายเซาะดายเจ้า มาตี้นี่เต๊อะ วันอาทิตย์ อะหยังตี้ว่ามันบ่มีแล้ว มันเซาะหาบ่ปะแล้ว ปะตี้นี่เจ้า เป๋นส่วนมาก บ่าเดี่ยวนี้จะเซาะหาร้านอาหารไปนั่งกิ๋น พักผ่อนหย่อนใจ๋สัก 3 ชั่วโมงเกิ่งเต๊อะเจ้า บ่มีแฮง อันตังปู๊นก็เป๋นอนุสาวรีย์สามกษัตริย์เนาะ เดี๋ยวขอ อยู่ตังปู๊นนะเจ้า เดี๋ยวนี้เฮาก็จะเลี้ยวขวา เพื่อที่จะชื่นชมบรรยากาศของถนนคนเดินนะเจ้า อันนี้ก็คือตังหน้าลานอนุสาวรีย์สามกษัตริย์เนาะ นี่คือพวงกุญแจเจ้า เอาไว้ใก้แมวแต่บ่ได้ มันจะหลง พวงกุญแจนะคะ มีปลาทู มีกีมปู มีสะปะยัง มีปลาสลิด ถ้าเอาระวางไว้เฉยๆ นี่แมวถ้าจะกั้งเนาะ <laughs> เดี๋ยวก็ว่ากั๋นเนาะ ของอย่างแปลกๆ ตี้บ่หันนี่นะ ไปอยู่เมืองนอกมาเมินเจ้า บ่ได้มาแอ่วตี้นี่หลายปี๋ดีดัก ต๋อนนี้ได้มาแล้วก็คง